ข้าวเหนียวมะม่วงร้านดังที่ปัตตานีวันนี้วันนี้สูตรสูตรโบราณนี่นะ
ไหน อ๋อสูตรลาโม่เหรอก็คือจะสมัย dulu
สมัย
Orang orang tua dulu
ประมาณกี่ปีกัน
ยี่สิบปีได้แล้วมั้ง
ยี่สิบ
มะม่วงนี่ดีมะม่วงที่เราสั่งพิเศษเป็นมะม่วงที่แก่จากต้นก่อนที่เราจะเอามาเรียงตรงเนี้ย
อืม
nak basuh dulu kita basuh getah ya tu habis lah จุดเด่นของปุโระนี่ก็คือจะมีรสชาติที่หวานกลมกล่อม
อืม
จะไม่หวานเลี่ยน
อ่าฮะนะ
อย่าเม็ดยอจะเรียงเป็นข้าวเหนียวเม็ดใสเรียงกล่องเล็กนี่สี่สิบห้าบาทกล่องใหญ่นี่หกสิบบาท Kedai duk dalam uh, Cabai Tiga masuk keซอยอาคารอเนกประสงค์กระบวนการทำนี่คือ เราจะล้างข้าวเหนียวเราขัดเราไม่ได้ขัดด้วยสารส้มแต่ว่าเราขัดกับมือเนี่ยขัดแบบล้างจนน้ำใสสะอาดเลยแล้วก็แช่ค้างไว้หนึ่งคืนอ่าแช่ค้างไว้หนึ่งคืนนี่เพื่อให้เม็ดมันอิ่มสวยอ่าแล้วก็พอตอนเช้าเราก็จะมานึ่งแล้วเราก็มูนด้วยกะทิสดของร้านกะนี่อ่าปุโรอ่ามะม่วงนี่ดีมะม่วงที่เราสั่งพิเศษเป็นมะม่วงที่แก่จากต้นก่อนที่เราจะเอามาเรียงตรงเนี้ย
โอ้ อ๋อ อืม
nak basuh dulu ล้างก่อน ทำความสะอาดเวลาบางทีลูกค้ามาถามว่า Hok sungguh ke hok pelong lah ni habak nampak cuci ni kita basuh getah ya tu habis lah ลูกค้าhok beli wapau atau ซื้อมะม่วงอย่างเดียวมันกลับไปก็คือไม่ต้องล้างละก็คือปอกได้เลย
สูตรสูตรโบราณนี่นะ
ไหน อ๋อสูตรลาโม่เหรอก็คือจะสมัย dulu
สมัย
Orang orang tua dulu
ประมาณกี่ปีกัน
ยี่สิบปีได้แล้วมั้งอืมยอ
ยี่สิบปีได้นะ อันนี้กะไข่ไงนะ
กล่องละสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนะ
ยออันนี้เราจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ อ๋อนี่ kotak kat jual pak pak lima kot kotak dah.
ยอ Ya, empat puluh lima กล่องเล็กนี่สี่สิบห้าบาทเนาะวากีฝากวีโกแกมอแหละลาบัตุสดะคือหอนิ่งกล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่หกสิบบาทยออันนี้ข้าวเหนียวมูนค่ะอดีกิโลละกิโลกระดากิตอสกิโลนี่ seratus sembilan puluh kok. Ah, tengah kilo sembilan puluh lima kok. Ah, ya tengah kilo ni kita nak beli sate, puluk, lepas tu kacang. ร้านกะนี่จะพยายามที่จะไม่ใช้แม็ก
อ่า
คือจะจะทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเวลาแปะที่กระดาษเราจะใช้สกอตเทปหมดเลยยอ
โอ้ดีกะอันนี้ดีมากเลย
เดือนปซนี่หลักๆก็คือจะมีสองเมนูก็คือเมนูข้าวเหนียวมูนกับลอดช่องอ่าลอดช่องของเราจะเป็นลอดช่องทรงเครื่องจะทานคู่กับข้าวเหนียวดำแล้วก็เผือก
อ๋อ
แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิ Kedai buka ah poso buka puluh tengah sampai ko tiga.
ปีโบซอน อ่า
Ya, ko dua baik ni ke nak mai kedai tu dulu tak apa kadai ya habis.
อ่า
Ah ber ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่าจะ ทักทางแชท inbox ของเพจก็ได้ เพจครัวคุณใด Kedai duk dalam uh, Cabai Tiga masuk ke ซอยอาคารอเนกประสงค์ Kalau bulan puasa ni uh, แนะนำให้มาช่วงเช้า sebab lek petang belah petang ni uh, batah ni nak katuk ada kedai.
Ah, ada ada pasar ni, ada ตลาดตลาดตอนเย็นนะนะ
Ah. Ya, ya. Dalam pukul satu tu boleh lagi lalu. Tapi kalau lepas pada pukul satu tu masuk ke masjid pun. Tu lah kok.
Ah, Masjid Raja dah.
Ya.